หมดใจกับงานแต่ยังลาออกไม่ได้ ทำยังไงดี เชื่อว่ามนุษย์เงินเดือนหลายคนนะครับ น่าจะต้องเคยเจอกับปัญหาในที่ทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงาน ตัวงาน หัวหน้า จนเราทนไม่ไหวอยากลาออก แต่ถึงแม้จะอยากเนี่ยเราก็ยังลาออกไม่ได้ด้วยหลายเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ค่าใช้จ่าย ค่าบัตร ค่านั่น ค่านี่ อย่างที่เขาบอกนะครับว่าออกไปแล้วจะเอาอะไรกิน ทำให้หลายคนเนี่ยเลือกกัดฟันอยู่สู้ต่อ แต่ว่ายิ่งฝืนยิ่งแย่นะครับ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่เบิร์นเอาท์จนทำงานไม่ได้ไปเอง แล้วมนุษย์เงินเดือนอย่างเราควรทำยังไงกับสถานการณ์ที่อยู่ต่อก็ไม่ไหว แต่จะเดินจากไปก็ทำไม่ได้ จากกระทู้ของคุณบาบาบับเบิลควีนจากเว็บไซต์พันทิปนะครับ เขาได้ระบุว่ากำลังเจอกับปัญหาหมดใจแต่ว่าลาออกไม่ได้ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยทั้งเครียดนอนไม่หลับแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับ เขาได้อธิบายว่าค่อนข้างชัวร์ว่าหมดใจแล้วหลังจากอยู่กับที่ทำงานนี้มาประมาณหนึ่งปี เจอปัญหาเยอะมากๆ ซึ่งเชื่อว่าเป็นปัญหาที่ไม่มีใครอยากเจอนะครับ ตั้งแต่หัวหน้าสองมาตรฐาน เพื่อนร่วมงานเนี่ย toxic สุดๆแถมงานเยอะจนทำไม่ทัน ตอนนี้สุขภาพกายและใจแย่มาก เขาควรทำยังไงดี ปัญหาต่างๆที่เขาได้ไล่มาเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นปัญหายอดฮิตที่คนทำงานหลายคนเนี่ยมักจะเจอกัน แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องไล่แก้ไปทีละอย่าง มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ถือว่าค่อนข้างแก้ได้ยากนะครับ ส่วนเหตุผลที่เขาลาออกไม่ได้เนี่ย เพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ และทางครอบครัวก็มองว่ามันเป็นงานที่มั่นคงแถมตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดลาออกไปแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรต่อที่ไหนดี ทำให้เป็นปัญหาที่เขาอะหาทางออกไม่เจอนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะมากๆจริงๆ เราลองมาดูคำแนะนำจากเพื่อนๆชาวพันทิปที่ได้เข้ามาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานี้กันบ้างนะครับ หนึ่งเลยก็คือให้คำแนะนำว่าเราควรที่จะพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาตรงๆ ไม่ว่ากับทั้งหัวหน้าหรือว่าผู้บริหารที่อยู่ระดับสูงกว่า เพื่อให้ปัญหานี้เนี่ยถูกแก้ไขทำให้เรามีความสุขในการทำงานสามารถทำงานได้ต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าเรา report แล้ว feedback แล้ว one on one แล้ว คุยทุกวิถีทาง แต่ปัญหาก็ยังไม่ถูกแก้เนี่ย เราก็ควรที่จะต้องกัดฟันสู้ต่ออีกนิดเพื่อเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเองก่อนที่จะย้ายไปทำงานที่อื่นประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ จะทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผ่านปัญหามาโชกโชน เจอปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ นอกจากให้คำแนะนำเนี่ยก็ยังมีอีกหลายความคิดเห็นที่แนะนำว่าถ้าเกิดเราแน่ใจกับใจตัวเองแล้วว่าเราหมดใจกับที่นี่ เราก็ไม่ควรอยู่ทนต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เกลียดการทำงาน หรือว่าเป็นคนที่เบิร์นเอาท์กับการทำงานไปตลอดนั่นเองนะครับ จากปัญหานี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเหมือนกัน เราก็เลยได้นำตัวช่วยเป็นตารางการตัดสินใจควรออกหรืออยู่ต่อไปจาก JobsDB นะครับ ซึ่งตารางนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงสถานการณ์ของเรา เหตุผลที่ทำให้เราอยากลาออกและผลลัพธ์จากการตัดสินใจที่จะช่วยให้เราไม่เสียใจในภายหลังครับ คำถามแรกคือออกแล้วมีเงินใช้ไหม จะมีชีวิตอยู่รอดได้หรือเปล่า คำถามที่สอง คุณได้งานใหม่หรือยัง แล้วงานนั้นคุณอยากทำมันไหม คำถามที่สามครับ ทำไมถึงอยากลาออก และเหตุผลที่แท้จริงของการลาออกคืออะไร ปัญหานั้นสามารถถูกแก้ได้ไหม และคำถามสุดท้ายนะครับ ถ้าเราลาออกไปหรือว่าคุณย้ายไปทำงานที่ใหม่เนี่ย คุณจะมีโอกาสเสียใจในทีหลังหรือเปล่า ถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์ทุกคำถามที่อยู่ในใจของเราได้เนี่ย เราก็จะเห็นถึงผลลัพธ์ของการตัดสินใจ ซึ่งจะช่วยให้เราไม่เสียใจในทีหลังนะครับ จริงๆแล้วปัญหาของแต่ละคนเนี่ยอาจจะเล็กใหญ่รับมือยากง่ายไม่เท่ากันนะครับ เราไม่สามารถเอามาตรฐานของตัวเองเนี่ยไปตัดสินคนอื่นได้ แต่ในฐานะคนที่ให้คำแนะนำเนี่ย เราสามารถให้คำแนะนำจากมุมมองของเราจากมุมมองของคนภายนอกที่อาจจะเห็นปัญหาในภาพรวมได้ชัดเจนยิ่งกว่าคนที่เจอกับปัญหาตรงหน้า เราก็สามารถให้คำแนะนำไปได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับคนคนนั้นว่าจะรับมือกับปัญหาต่างๆยังไง แล้วเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นกันยังไง สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ